เด็กครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้เราอยู่ที่วัดสะแกมากราบหลวงปู่ดู่กันนะครับ นี่จุดนี้เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะ ของทางวัด นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านในกันนิดหนึ่ง นะครับนี่นะ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ก็เชิญรับพรหลวงปู่ดู่ บริเวณด้านในตรงนี้นะครับ
เตสังทีฆายุกามหาเตชามหาปัญญามหาโภคามหายสาปัญโยอิติกยัญจะโตติตโสทัสสะปัสสะทีตี
นี่หลวงปู่ดู่ บริเวณด้านใน
เตติทิสนังรามังโสภะยังสังปรังสุวิอายุวันโน จะโภคังวุติวาตัตวะสาจะอายุจะจีวติทิภวันตุเต ตังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพะสิทธิภวันตุเต
สำหรับที่ตู้วัตถุมงคลตอนนี้ก็จะมีนี่ปีสองเจ็ดนะครับทุกท่านนะ ปีสองเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่เลย นะรุ่นที่ทันหลวงปู่ดู่ยังมีอยู่ที่วัดนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าๆนะรุ่นเก่าๆที่ ที่ตู้วัดนะก็ราคาก็ มีหลายราคาเลยนี่พรมนะหกหมื่น นะสามหมื่น สองหมื่นสองก็มี รูป หล่อรูปหล่อสองหมื่นสองอันนี้ก็เป็นโซนเหรียญปี สามหนึ่งปีสองแปด ปีสามสอง ปีสองสี่นี่ปีสองแปด ราคาก็ตามป้ายเลย นะครับ ก็สามารถมาชมกันได้นี่ปีสองแปดปีสามหนึ่ง ก็มีหลากหลายรุ่น อันนี้ก็เป็น ที่ตู้วัดนะยังมีอยู่ นะครับ หลวงปู่ดู่ สองร้อยบาท ถ้าเป็นพรมนี่ก็หนึ่งร้อยบาท ด้านล่างก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง มีทั้งแบบเลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยม นะถ้าไม่เลี่ยมนี่สองร้อยถ้าเลี่ยมแล้วก็สามร้อย นะมีสองเนื้อด้วยกัน นี่อันนี้พร้อมเลี่ยมนะสามร้อยบาท เป็นเหรียญไข่นะสามร้อยบาท พร้อมเลี่ยมเลยเพียงเลี่ยมสวยๆนี่ก็เป็น รูปหนึ่งร้อยบาทพร้อมเลี่ยม นี่เป็นเนื้อผง หนึ่งร้อยบาท ราคาก็ไม่แรงนะสำหรับ รุ่นใหม่ๆที่ มีให้ชมที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัด นี่รุ่นหนึ่งพระพรหม เปิดโลกเพิ่มโชค ปีหกหก
ไม่สนเหมือนกัน ไม่เอา ไปให้เขาจัดการ
ใครที่ไม่มีโอกาสได้ไปที่วัดก็สามารถชม คลิปนี้ได้เลยนี่รูปหล่อร้อยองค์ นี่รูปหล่อร้อยองค์หลวงปู่ดู ด้านหลังนั้นก็ สี่ร้อยบาทขนาดตั้งหน้ารถ อันนี้องค์ใหญ่เลยนะห้าร้อยบาท
ถ้าไม่จัด
ใครที่อยากมีไว้บูชานะ
ถ้าเทียบกันนะ
ก็รับชมคลิปนี้ก็
สูงกว่า
สามารถไปหาเช่าได้นี่รูปหล่อ สองร้อยบาทถ้าเลี่ยมก็สามร้อยบาทปีหกสาม ด้านหลังเจ็ดร้อยขนาดตั้งหน้ารถ
เมื่อเช้าก็ยังใช้อันเก่า
อันนี้ปีหกสอง หนึ่งร้อยบาท
ไอตอนที่เขียน ว่าใครเป็นพระธรรมวาจาจารย์ใครเป็นพระอนุสาวนาจารย์
ครับ ก็มีหลากหลายรุ่นนี่ปีหกห้า
ใช้ตำแหน่งเก่าได้ไง
ถ้าไม่เลี่ยมนี่สองร้อยถ้าเลี่ยมแล้วสามร้อยบาท
ก็เมื่อเช้า ฉายาบัตร ก็ถึงจะไม่เห็น
ใครเขียนที่ตาราง
หลวงปู่ดูวัดสะแก
ไม่รู้ว่าเป็นเลขาเขาหรือเปล่า
อยุธยา
คนที่มานั่งเขียน
สวยๆนะเหรียญนี้
ข้างๆ ไม่แน่ใจ
นี่
โชคหรือเปล่า
มีทั้งเลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยมอันนี้หลวงปู่ศรีปีสี่สิบองค์ละหนึ่งร้อยบาทเองนะ
เออแต่
ปีสี่สิบปีลึกๆก็มีหลายเนื้อหลายพิมพ์ทั้งเสมา
เขาบอกว่า
รูปไข่
ตะเตียง
นี่ ก็มี ทั้งหมดสามพิมพ์รูปบานละหนึ่งร้อยบาทนะหลวงปู่ดู
แสดงว่าเขายังไม่เผาดิ
บานใหญ่ๆ
เออบางทีของผู้ใหญ่บ้าน
เอาไปใส่กรอบ
เข้าใจครับ
นะแล้วก็มีหนังสือ สองพันห้าร้อย บาทด้วยกัน อันนี้ยาลมอัมพาตนะ
เพราะใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว
นี่ยาลมอัมพาตอัมพฤกษ์
เขาบอกทอดแปดสิบผืนเนี่ย
เป็นยาสมุนไพรนะยา ลมเบื้องสูง
หายากเลยนะเรียกขึ้นทีละคู่ทีละ
แล้วก็ ในยาดมยาลเอยาเลือดยาลม ก็แบบ
อ๋อ
ผงห่อยี่สิบบาทถ้าเป็นแคปซูลเนี่ยห่อละหนึ่ง ร้อยบาท
ประธานกับรองประธาน
นี่ก็เป็นยาสมุนไพร ตำรับโบราณ นะครับ
มันก็ห้าสิบเอ็ดผืน เออห้าสิบเอ็ดประธาน แห้งเลยนะ ครั้งสุดท้าย
หลังจากที่เราชมวัตถุมงคล เป็นที่เรียบร้อย ก็จะพาทุกท่านนะมา ชมรอบๆบริเวณวัดสะแกนะวันนี้ก็ มาถึงเย็นเลย นะก็มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้มีโอกาสไปหลายๆวัด ได้ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนะ ร่วมโครงการปฏิบัติธรรม ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ อาคารปฏิบัติธรรมชั้นล่าง ก็เป็นบรรยากาศที่วัด ที่เราได้ พาทุกท่านมารับชม ณ ปัจจุบันเลยนะ นี่วัดสะแกนะครับ วัดสะแก อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรงนี้ก็มีรูปเหมือนของหลวงปู่ดู่ นี่รูปเหมือนหลวงปู่ดู่ เขาน่าจะปิดแล้วนะพอดีมา เย็นเลยนะครับวันนี้ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดู่ นะพศสองห้าสี่ห้า
เริ่มลงมาถอดรองเท้าก่อน
ข้างในก็ปิดแล้วนะครับ บริเวณข้างในนี่ก็จะมี วัตถุมงคล รุ่นเก่าๆให้เราได้ชมนะสามารถมาชมได้ใครที่มา วันอื่นนะ ก็สามารถมาชมวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆได้เลย ก็เป็นบริเวณ รอบๆวัด ที่เราได้พาทุกท่าน มารับชมกันนะ วันนี้ก็ อาจจะ เร็วหน่อยนะครับคลิปนี้เพราะว่า มาถึงก็เย็นแล้วนะ ตู้วัตถุมงคลก็อีกสิบนาทีปิดพอดี <laughs> นะครับก็เลยรวดเร็วทันใจ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม ช่องเลาะไปทัวร์วันนี้ก็ชมบรรยากาศ รอบๆตัววัดนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ นะครับก็เดินทางกลับบ้านละนะครับ อาจจะได้ประมาณสัก ห้าหกวัดนะก็ ยัง พอมี เก็บภาพบรรยากาศของแต่ละวัด ไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ